สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศบ้านๆยายโสนะคะ ดูอะไรดูปลา นะคะ ปลากำลังหากินนะคะเนาะ ปลากำลังหากินในสระละค่ะ มันจะมีปลาส่วนมากจะเป็นปลาที่กินพืชนะคะ ก็ส่วนใหญ่ที่เอามาเลี้ยงคือปลากินพืชทั้งนั้นนะคะ เขาก็จะกิน ตามภาษาเขานั่นแหละค่ะ ใบไม้ที่มันเปื่อยหรือว่าผักที่เราเอาลงให้กินนะเศษอาหารอย่างเงี้ยได้หมดเลย นี่คือธรรมชาตินะคะบ้านเรา เตี้ยเอ้ย มองเห็นเจ้าเตี้ยละ เตี้ย เตี้ยเอ้ย มันหมองนอน อะไรเนี่ยเจ้าเตี้ยมันไม่ใช่ที่นอนตรงนี้อีแม่น่ะนั่งทำคอนเทนต์น่ะตรงเนี้ยน่ะ จะมานั่งทำคอนเทนต์กับเราเหรอ โอ้ ไปลงไป เฉยเลย เฉยเลยเตี้ยลงไป เจ้าเตี้ย ลงไปเร็วลงไป ไปไปลงไปลุกขึ้นไป เตี้ยลงไปไปเลยไปไป อู้บ่ต้องมาเบิ่งหน้าดอกบ่สนใจเฮาเลย ขนกำลังขึ้น ขนกำลังขึ้นเลยเต็มเลย ตอนนั้นยังไม่นั่นอยู่ จะอยู่ที่นี่เหรอ มันหลังแกไม่ให้นอนนะตรงเนี้ย ตรงที่ทำคอนเทนต์ แม่เจ้าดี โอ้ยคัน คันอะไร หืม คันอะไร เฉยคัน คันก็เลยไม่สนใจเราเลยเนาะมาบอก ให้ลงไปก็ไม่ลงเห็นไหม บอกให้ลงก็ไม่ลง เห็นไหม พ่นพ่น สะบัดออกไป สะบัดออกไปเดี๋ยวเจอน้ำหมักวันเนี้ย น้ำหมักพ่น โอเคไหมบอกให้ลงก็ไม่ลง โอเคไหมเจ๊เตี้ย ไม่สนใจเลยนะ ไม่สนใจเราเลยอยากจะนอนอยู่ตรงนี้เลยสิ สวัสดีนะคะเพื่อนๆพามาชมวิวทิวทัศน์เหมือนเดิมนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะยายโส พาชมนะคะเพื่อนๆ พาชมนู่นนี่นั่นยายโสพูดไม่ได้นะเพราะว่ายายโสไม่รู้จัก พวกนี้เลย จะรู้จักแต่ช้างงานนี่แหละค่ะ อันนี้จะบอลอะไรไม่บอลสีพันธุ์อะไรยายโสก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณมิตรภาพที่แสนดีที่น่ารักขอบคุณทุกคนมากค่ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณจ้า